อ่ะมันมันต้องใช้มากใช้น้อย
อืม
แต่โดยมากจะใช้ไม่เกินออนครับเพราะใช้เกินหมดแล้วมันเปลือง แล้วก็น้ำมะพร้าวที่เป็นไซรัปหลายๆยี่ห้อที่ผมลองมีถิงฟงมีลองบีซินยอริต้าอร่อยสุดขวดนี้สองร้อยครับ
ซินยอริต้า
สองไม่สองร้อยสองร้อยกว่าบาท แต่โคตรหอมเลยหอมมาก
อืม ซินยอริต้า
หอมมากๆเดี๋ยวผมหาว่าผมหมด
ถ้าเป็นมะพร้าว
หอมมาก
เปรี้ยว ถ้าเป็นมะพร้าวแบบสดจริงมันจะเปรี้ยวใช่ไหมคะ
มะพร้าวสดอะครับมันจะมีความเปรี้ยวครับเขาจะไม่นิยมใช้น้ำมะพร้าวสดชงกาแฟ
ซินยอริต้า
หอมมากครับตัวเนี้ยซินยอริต้าหอมมากๆถ่ายรูปเก็บไว้
ซินยอริต้า
ขวดนี้หอมมาก
ซินยอริต้า
ว้าวผมไม่เอาเลยคุณ
หอมมาก ซึ่งปกติผมไม่ค่อยกินมะพร้าวนะครับยังยอมมันเลยอะ
ถ่ายได้เลยครับ อร่อย
ซินยอริต้า
จริงๆยอมยอมเลยครับตัวเนี้ยยอมเลยยอมเลย ไปต่อไหมครับ
จับต่อจับต่อ
อ่าดังนั้นไซรัป
ใส่เลย
ไซรัปรสผลไม้เปรี้ยวและหวานเข้ากับอเมริกาโน่ทั้งหมด
เอาไส้อันนี้การลงมากินเนาะ
นะครับ
เอาไส้
ใส่อเมริกาโน่ได้ครับ
หมดหรือยัง
ไม่นอนแล้วคืนนี้ไม่นอน
พอแล้วพอก่อน
ไม่นอนแล้วนอนไม่ได้
อ๋อมันใส่มาแล้วเอาจานใส่มาให้แล้วนี่
น่าจะไปถึงขอนแก่นครั้งเดียวค่ะค่อยนอน
นอนไม่ได้แล้วครับนอนไม่ได้
อาจารย์ครับอ่าไซรัปนี่คืออะไรนะครับไซรัปนี่คือ
ไซรัปคือน้ำเชื่อมครับ
น้ำเชื่อม
ไซรัปคือน้ำเชื่อมมันก็คือน้ำเชื่อมกลิ่นต่างๆน้ำเชื่อมกลิ่นต่างๆดังนั้นมะพร้าวผมมีทริคนิดนึงนะครับมะพร้าวเนี่ยพยายามอย่าใช้น้ำมะพร้าวสด
อาจารย์ ถ้าน้ำมะพร้าวมาเลยตรงสายสี่ได้ไหมอาจารย์
เอ่อมันพาสเจอร์ไรส์ไปแล้วได้ครับน้ำมะพร้าวที่พาสเจอร์ไรส์มาได้ครับ
ได้ใช่ไหม
ที่เรากินอ่ะ
ครับ
แต่อาจจะไม่ไม่หอมเท่าตัวนี้
ที่ผสม
ไม่หอมตัวนี้โอ
อเมริกาโน่ผสม
ไม่หอมเท่า
เคครับ
มะพร้าวอ่ะ
เพราะสุดท้ายแล้วยังไงก็ตามร้านกาแฟทุกร้านครับ
นี่
ครับ
เขาจะใช้ตัวนี้ในการผสมกับน้ำมะพร้าวให้มัน
มิกแล้วผมมิกแล้วผมมิกแล้ว
ครับผม
ให้มันมีกลิ่นตัวนี้กลิ่นหอมมาก
ใช่
กินเดียวกันเลย
ครับ
ไปไปไหนครับเดี๋ยวให้ทางนี้
โอ้ผมผมผมเทใส่ไปนี้แล้วก็ได้ครับ
ได้ได้ไม่เป็นไร ลองลองดมดู
เดี๋ยวลองดูดิ
อืมหอม
หอมมากครับหอมมากตัวนี้หอมมาก
โอ้ได้กลิ่นนะ
แล้วก็อีกอันหนึ่งที่เป็นน้ำมะพร้าวแล้วกินดีก็คือน้ำช่อดอกมะพร้าว
ได้กลิ่นนะได้กลิ่น ได้กลิ่น
อ๋อ
ขวดขวดเหมือนขวดโซดาครับใสๆหอมมากแต่ขวดหนึ่งหก
ครับ
อืม
สิบบาท
ใช่ครับ
เราสามารถขายกาแฟแก้วละแปดสิบได้ แก้วละร้อยได้ก็คือเอาน้ำช่อดอกมะพร้าวเนี่ยเทลงไปเลยครับในแก้วโปะน้ำแข็งใส่กาแฟ
อืม
ที่เขาเอาไปทำน้ำตาลสดใช่ไหมครับ
อืม
ผมเห็นบ้านแพ้วเนี่ยก็จะมีเต็มเลยไอ้น้ำช่อดอกมะพร้าว
อันอันนั้นอันนั้น มันมันจะเป็น
คนละอย่าง
คนละอย่างเนาะ
อ๋อคนละอย่างใช่ไหมครับ
คือถ้าเกิดทำน้ำตาลสดมันจะมาจากช่อช่อดอกช่อช่อช่อน้ำตาลเนาะช่อต้นตาลแต่ว่าถ้าเกิดดอกมะพร้าวเนี่ยเขาใช้กระบวนการเดียวกันกับการการทำน้ำตาลสดแต่ว่าเปลี่ยนเป็นมะพร้าวแทน
ครับ อ๋อ
กลิ่นมันจะคนละกลิ่น โอ้ยอเมริกาโน่เล่นได้เยอะมากนะครับอเมริกาโน่เล่นได้เยอะมากนั้นเน้นเฉพาะน้ำเชื่อมที่มีรสชาติหวาน
อาจารย์ครับหอมมาก หอม หอมจริง
แนะนำแนะนำตัวนี้แนะนำแนะนำแนะนำ
อีหลี อร่อยมากอ่ะ
ผมไม่ได้โกหกผมไม่ได้โกหกจริงๆผมไม่กินน้ำมะพร้าว
อีหลี
มันสินอนบ่
ผมยอมตัวนี้เลย
มันสินอนบ่
บริโนอนหรอกผมผมเวลาเลย
แล้วใครจะอยู่เป็นเพื่อนเขาครับคืนนี้
คนขับรถ คนขับรถ
อ๋อ